ครับ ลาวพัฒนาคลิปนี้ก็รวบรัดตัดตอนนะครับ สั้นๆ นะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพื่อจะได้ไม่ขาดการผู้ติดตามนะครับ แนวทางงวดวันที่ 8 นะครับ ชุดแรกก็ชุด 3 ตัวนะครับ 6 6 ชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัว 6 ชุดนะครับ 887 889 807 887 87 797 707 นะครับ ออก 887 นะครับ ชุดที่ 2 265 275 285 165 175 185 ออก 175 นะครับ ชุดวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 ที่จะถึงนะครับ จันทร์ที่ 8 นะครับ 174 184 194 074 084 094 แล้วก็ตัด 2 ตัวด้วยนะครับ 74 84 94 นะครับ ชุดที่ 2 ที่เคยเข้า 8558 งวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ 4 มี 66 67 77 76 นะครับ แล้วก็ชุดที่ 3 นะครับ ชุดที่ 3 นะครับ ชุดที่ 3 นะครับ ชุดที่ 3 มี 87 88 97 98 นะครับ ออกก็ 87 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ออก 887 นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดล่าสุดนะครับ มี 74 75 84 85 ออก 85 นะครับ ออก 85 นะครับ ที่ 8 นะครับ งวดวันที่ 8 ที่จะถึงนี้ครับ วันจันทร์ที่ 8 นะครับ จับคู่เลยครับ 81 82 91 92 นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ แล้วแต่พิจารณานะครับ ใครที่เคยติดตามก็จะเคยเห็นผลงานนะครับ ถูกบ้างหลุดบ้างนะครับ ถ้าถูกทุกงวดก็ไม่ต้องทำงานนะครับ อย่างผมถ้ารู้ว่าจะออกตัวไหนก็ขายงัวมาซื้อแล้วครับ ขายนามาซื้อแล้วครับ ขอบคุณที่ท่านติดตามนะครับ ใครชอบก็กดถูกใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ งวดนี้ขอจบแค่เพียงคลิปเดียวใน 3 ชุดเลยนะครับ ชุดที่ 1 174 184 194 074 084 094 นะครับ แล้วก็2ตัด 2 ตัวก็ 74 84 94 ชุดที่ 2 66 67 77 76 นะครับ ชุดที่ 3 นะครับ 81 82 91 92 นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ